สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มี เมนูข้าวจี่ครับเมนูหน้าหนาวภาคอีสานครับเลยสวนครับ เย็นครับลมแรงพัดเย็นมากเช้าๆก็ นี่แหละครับ จี่ข้าวจี่ปิ้งข้าวโพดเนี่ยนะครับผม วันนี้ก็จะพาออกจากป่าไปร่วมงานบวชหลานข้างบ้าน บ้านในเมืองไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่แล้วก็ ร่วมงานบวชหลานครับ พากินแกงงัวครับ เช้านี้ก็กินข้าวจี่ไปก่อนครับผม อาหาร คนอีสานเนาะก็คิดถึงเป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนครับดูแลรักษาสุขภาพ ก็มันปีหนึ่งแล้วนะที่เราได้คุยกันโอเคครับเจอแกงงัวครับผม
อเจ้าอันเกลียดพี่น้องเออเจ้าอันเกลียดย่างเร่งเลยเกลียดด้วยไรไม่ใช่เกลียดด้วยกาเต้นโตเกาอีหรือขายไรแกงวัวนะแกงวัวแล้วมีปัญหาเรื่องการตักแกงเนี่ยไม่รู้แกแกปัญหากันปลือนะเจ้าป่าบางคนนายอมห้าท่าเล่นห้าท่าเล่นมากันเพื่อให้มีตู้เดียวเพื่อตั้งเกตตั้งกาหายแต่ว่ายังแกปัญหาไม่ได้ยอมจอตุ้งตุ้งตุ้งใส่แกงเพื่อว่าก็ได้แกงได้รัวพี่น้องกินเล่แล้วบางคนไปช่วยงานนะไปช่วยคิดว่าช่วยทำนู่นทำนี่แล้วหน้าสั้นเซินนี่แต่พ้นทุดท้ายข้าลบพี่น้องตั้งข้าวัววัววัวแกงมั่งไรมั่งมาบางคนนะบางคนลบบานไล่รอบนะลบทีกะยิ้วทีลบทียิ้วทีแล้วพี่น้องกินเล่ตาสักกี่รอยนะกาเร่ง
ใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสิดีกว่าพี่สิดีกว่าพี่สิดีกว่าพี่สุดชีวิตก็ห้ามน้องบ่ได้บ่ได้โอ้ยบ่ได้บ่ได้ก็เลยล่ะบอกว่ายังเก็บภาพความหลังไว้ดูต่างหน้า เอาที่เธอ คิดว่า สบายใจ